ไปมันบังอันนี้ ไปมาได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะทุกคน วันนี้พี่ฟูพาทุกคนมาภูตะลึงนะคะ คาเฟ่แถวนครนายกค่ะ
ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ ทุกคนที่ภูตะลึงคาเฟ่นะคะที่เราผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วนะคะทุกคนได้แวะเลยนะคะ
เป็นคาเฟ แต่ไม่เคย
ทุกคนเพราะคนจะเยอะมากๆเลยวันนี้ก็คนเยอะเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ทุกคนแต่ไม่เยอะแต่ไม่เยอะมากค่ะทุกคนที่แล้วเรามาคนจะเยอะมากเลยค่ะ
เมื่ออาทิตย์
ก็เลยไม่ได้แวะค่ะ
วันนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ก็ไม่เยอะมากที่จอดรถให้เราจอดได้อยู่นะคะ
ยังมีค่ะ
ทุกคน
ขึ้นมาด้านบนแล้ว
บรรยากาศจะดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะคะ
ตอน
ทุกคนแต่บรรยากาศก็ยังดีอยู่นะคะแดดไม่มีฝนนะคะ
ไม่มี
ทุกคนบรรยากาศจะร่มรื่นมากเลยค่ะคนก็จะมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ทุกคนใครๆขึ้นมาถึงก็ถ่ายรูปนะคะ ทุกคนถ่ายรูปก็บรรยากาศจะดีมากเลยค่ะ
เหมาะกับการพักผ่อนนั่งชิลๆค่ะ
ถ้าเป็นหน้าหนาวอากาศเย็นๆและจะมีหมอกน่าจะบรรยากาศน่าจะดีมากกว่านี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่ฟูจะพาทุกคนไปถ่ายบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะทุกแต่ขอนั่งเล่นชิลๆแป๊บหนึ่งนะคะ
คน
บรรยากาศตรงนี้ก็จะสบายมากเลยค่ะ ทุกคนไม่ร้อนไม่บรรยากาศจะอึมครึมอึมครึมแต่ก็ดีมากนะคะทุกคนดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
ไม่มีแดด แล้วไป
พี่ฟูพาไปดูบรรยากาศรอบๆเลยจ้าลานกว้างๆนะคะ
จะเป็น
เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนเด็กๆวิ่งวิ่งเล่นได้สบายค่ะ บรรยากาศนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนบรรยากาศจะดีมากๆเลยจ้านั่งเล่นพูดคุยถ่ายรูปกันนะคะ ทุกคนแล้วก็สั่งกาแฟมากินนะคะ กาแฟจะอร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนพี่ฟูก็สั่งกาแฟมากินนะคะ เดี๋ยวพาไปสั่งพาไปดูในร้านกาแฟนะคะ ทุกคนบรรยากาศในร้านกาแฟเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้ แต่น่าจะคนเยอะมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ
นี่
เราเข้ามาในร้านกาแฟแล้วนะคะ ทุกคนเยอะมากๆเลยค่ะ
คน
พี่ฟูมาต่อแถวก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ กว่าจะได้สั่งกาแฟนะคะ
กว่าจะ
ทุกคนสั่งกาแฟเสร็จแล้ว เราก็ไปรอข้างนอกนะคะรอเรียกค่ะรอกาแฟอีกประมาณ
ตอนนี้เรารอ
คน
สิบ นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีนี่แหละค่ะทุกคนเราก็มาถ่ายรูปเล่นๆกันก่อนนะคะ
ระหว่างนี้
ทุกคนแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศดูกันนะคะ
ให้ได้
เนี่ยบรรยากาศจะชิลมากเลยค่ะ ตอนนี้เที่ยงนะคะ ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่รอกาแฟค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่า คนเยอะมาก ก็ถ่ายให้ได้ดูไม่เยอะนะคะ ทุกคนเฉพาะบริเวณนั่งนะคะ
ที่เรา
ทุกคนเพราะไม่อยากจะเดินไปนี่ตรงนี้ก็เป็นด้านหลังด้านหลังตรงห้องน้ำบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ
หลัง
ทุกคน
ด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้กาแฟมาแล้วนะคะ
สามแก้วก็สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ ราคาเจ็ดสิบแปดสิบค่ะแปดสิบห้าบาทชาเขียวสตรอเบอรี่จะอร่อยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนนี้แนะนำเลยนะคะ
เมนู
เพราะอร่อยมากเลยค่ะ หรือเป็นความชอบส่วนตัวของพี่ฟูก็ไม่รู้นะ
ได้กาแฟ
แล้วเราก็เดินทางกลับกันเลยนะคะ
ขายอาหารน้ำ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะคะทุกคนได้กาแฟมาคนละแก้วแต่รอนานมากๆเลยเองค่ะ ภูตะลึงนะคะทุกคนเอง
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหัวฟูแฟมิลี่ด้วยนะคะหน้านะคะ
ฝากกด เจอกันใหม่คลิป
ทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ